ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยข่าวเช้า ออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งเก้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย กับดิฉันชัชลัยแสงสว่างมุกค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เป็นประจำทุกๆวันแบบนี้ค่ะ ก็ยังคงนำเรื่องราวภารกิจต่างๆนะคะ ในการลงพื้นที่ไปปฏิบัติหน้าที่ ดูแลให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ไม่ว่าพี่น้องประชาชนจะประสบกับปัญหาด้านใดและอยู่ในพื้นที่ใดนะคะ เราก็พร้อมที่จะลงไปดูแลพี่น้องประชาชนให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนั่นเองค่ะ ภารกิจของเราในวันนี้จะลงกันไปในพื้นที่ใดและปฏิบัติภารกิจด้านใดเชิญติดตามรับชมรับฟังค่ะ พลตรีกิจจันทรานิยม ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ให้การต้อนรับพลตรีอภัยอรัญทิมา รองวิทยาลัยเสนาธิการทหาร สถาบันวิชาการป้องกันประเทศ และคณะนักศึกษาวิทยาลัยเสนาธิการทหารรุ่นที่ หกสิบสาม ในโอกาสที่เดินทางมาเยี่ยมชม การปฏิบัติงานของสำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ในการนี้ได้บรรยายสรุปการปฏิบัติงานของหน่วยในสนาม พร้อมทั้งแนะนำแนวทางการปฏิบัติงาน และตอบปัญหาข้อซักถาม ให้กับคณะนักเรียนนักศึกษานะคะ รวมถึงชมการสาธิตของหน่วยบรรเทาสาธารณภัย สำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ที่ตำบลป่าบอน อำเภอป่าบอน จังหวัดพัทลุงนั่นเองค่ะ มาต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป ศูนย์บรรเทาสาธารณภัย หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบสี่ สำนักงานพัฒนาภาคสาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดกำลังพลนะคะ ปฏิบัติงานในโครงการฟาร์มต้นแบบปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ดำเนินการสร้างอุโมงค์อาหารประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล เพื่อที่จะให้สามารถเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวนะคะ ได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน ณ ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ตำบลหัวรอ อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลกนั่นเองค่ะ